คำถามคือทำไมคำสอนพระพุทธเจ้ายิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองเพราะว่ามันเป็นสัจจะความจริง คนเนี่ยเรามักจะหลงลืมกับความจริงในโลกเนี่ยไปมากเลยเพราะเราไม่ค่อยอยู่กับความจริงไปไหลอยู่กับความเชื่อ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาที่บอกไปแล้วตอนต้นเราใช้ชีวิตโดยอิงอาศัยหลักเหตุความเชื่อเช่นจะทำงานอยากได้งานเราต้องไปบนบานศาลกล่าวอยากประสบความสำเร็จเราต้องอ้อนวอนขอร้องบนบานศาลกล่าวเราต้องเอาอันหนึ่งอันใดไปบนบานศาลกล่าวเขาแล้วเขาถึงจะอวยพรหรือให้แก่เรา แล้วพอเวลาเราทำตามเหตุตามปัจจัยเราก็คิดว่าสิ่งนั้นน่ะคือสิ่งที่เราได้มาจากการอ้อนวอนขอร้องนั้นหรือการบนบานศาลกล่าวนั้นแต่เราลืมความจริงตัวหนึ่งว่าเราเป็นคนสร้างเหตุแห่งการกระทำนั้นด้วยตัวเราเอง เราอยากได้งานเราไปทำงานนั่นคือผลจากการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเราเองคำถามคือถ้าการบนบานศาลกล่าวมีจริงสามารถทำให้ชีวิตเราเนี่ยเกิดความประสบความสำเร็จตามสิ่งที่บนบานศาลกล่าวได้จริง ใครในโลกจะเสื่อมจากอะไรได้ ดังนั้นไอเหตุปัจจัยที่เราเชื่อกันมาเนี่ยมันจึงเป็นความเห็นผิดเป็นความเข้าใจผิดหลายคนก็จะพยายามพูดว่าอะไรมันเป็นความเชื่อ มันทำแล้วสบายใจถ้าสบายใจไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใครทำไปเถอะอย่าไปซีเรียสมันแต่เราลืมไปว่านั่นมันทำให้เราหลงงมงายไร้สาระกับสิ่งเหล่านั้นจนเดินไปสู่ความเห็นผิดแล้วเราก็จะเอาความเห็นผิดแบบนี้สอนรุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆแล้วความเห็นผิดเหล่านี้ก็จะทวีคูณขึ้นบนโลกคนจะมีหลักเหตุผลไม่ได้แต่จะไปอยู่กับหลักของการความเชื่ออย่างเดียวจนลืมหลักเกณฑ์และหลักการของเหตุผลไป เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่กลุ่มเราคนตื่นธรรมเนี่ยกำลังพยายามทำอยู่คือการแก้ไขหรือการเคลียร์ความเห็นผิดในยุคปัจจุบัน ตัวเคลียร์ความเห็นผิดตัวแรกเลยคือเลวกับดีแยกแยะกันยังไง หลายคนเนี่ยพยายามเข้าใจมากเลยว่าไอ้คนดีเนี่ยเป็นยังไงคนเลวเป็นยังไง พวกเราเลยพยายามจะมีความเห็นว่าเวลาคนเราเลวเนี่ยเรามักจะโจมตีเขาว่าไอ้คนเนี้ยมันสันดานชั่วสันดานเลวมากเลยแต่คำถามคือทำไมชีวิตมันอ่ะเจริญรุ่งเรืองจังวะ แต่เราอ่ะทำไมเป็นคนดีขนาดเนี้ยแต่ทำไมชีวิตเรากลับยากจนตกต่ำไม่เห็นได้ดีอย่างมันเลยหลายบริบทตอนเนี้ยกำลังมีความเห็นผิดในเรื่องนี้คิดว่าคนเลวคนชั่วเนี่ยต้องตกต่ำเท่านั้นแต่ความเป็นจริงคือไม่ใช่เลย ในความเป็นจริงคืออะไรเราเดินชีวิตตามเหตุและผลตามหลักเหตุปัจจัยคำว่าเดินตามหลักเหตุหลักผลเหตุปัจจัยหมายความว่าอะไรกระทำสิ่งใดย่อมได้รับผลของการกระทำตามสิ่งนั้น เช่นแม้เราจะทำเลวทำชั่วก็ตามแต่ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะมีความฉลาด สามารถหาเงินหาทองเพื่อตอบสนองต่อความร่ำรวยเงินทองของตัวเองได้ไอ้สิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความประสบความสำเร็จในชีวิตเราได้ แต่ถ้าเราเป็นคนดีมากเลยแต่ไม่มีความฉลาดเฉลียวไม่มีความสามารถในการหาเงินหาทองมันจะรวยได้ไหม ก็คงรวยไม่ได้เช่นเดียวกันดังนั้นมันเป็นไปตามหลักเหตุหลักผลกลไกของเหตุปัจจัยของการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจ ดังนั้นคำถามคือดีเลวแยกยังไงพระพุทธเจ้า